เริ่ม
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับมี
อันนี้ผมมีปัญหา อะไรไม่รู้ครับเป็นติดติดขัดขัดๆทำข้อสอบก็ไม่ค่อยจะได้ครับ
ผมจะยิงท่าอะไรถามจริง แล้วครับ
ครับ
โอเคผมละผมจะดูดวงคุณในอนาคตนะครับ
ครับ
อ่ะขั้นแรกครับ สับไพ่ครับ ตัดไพ่ตามอายุคุณ
เขาเขาเสร็จแล้วเขาจะอธิบายว่าทำไมมันถึงต้องมาดูดวง
สับไพ่กี่ครั้ง ตามอายุคุณ โอเค เสร็จหรือยังครับ
มาครับ
อืม เริ่มแรกนะครับ คุณจะโดนพายุลามมาสุนพัดนะครับ พัดบ้านนะครับ พัดเข้าบ้านนะครับ และนี่ครับ คุณจะ <laughs> คุณจะโดนไพ่การ์ดสีใบปักหัวตายห่านครับ <laughs> เอาละครับ ก็เอาต่อไปครับ
ไม่หาเว้ย
อือฮึ
อย่างนี่สัวเขา
อืม มันเป็นการตายที่
ไฟฟ้าช็อตตาย
ไฟฟ้าช็อตตายห่าน
แต่หามได้ละ
อย่างนี้เลยครับอืมเอาละครับ
ให้
การ์ดต่อไปครับ
บับเบอร์แมน
คุณจะตาย
เพราะถูกฟองน้ำฆ่า
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คุณก็ยังมีพายุลามสุนอีกลูกหนึ่งความถล่มอีกครับ และหลังจากนั้นคุณก็โดนดาบปักตายห่าน
ก็ก็
ไอ้กาก
ก็ดวงหมดแล้วนะครับ
โอเคครับ
ดวงหมดแล้ว มาคุณปันปันครับเข้ามาครับเข้ามา
ดวงหมดแล้ว โอเค จ่ายค่าหมอสิครับ
ไม่จ่ายแล้วครับไม่จ่ายแล้ว
จ่ายค่าครูดิ
ข้าครูข้าครูข้าครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผมไม่ดัดดูหนังเรื่องเรามาศูนย์
อะไร
อะไรนะ
ถามจริงครับมา
สิบบาทครับ
เลิกเลิกได้เรื่องไอรอนแมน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 ห้า
ทำไม โอเค
ไอรอนแมนสิบได้ล่ะ
โอเคครับ
มามาต่อต่อต่อไปออกมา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 ก่อน
มาต่อไป ก็เราไปครับ เอาไปครับ คุณครูเขาใช้วิชาครับ เอาไปครับ หน้านักเลง
เอามามามา
นักเลงหน้าเหี่ยวไปเลย
เอ้ยลองเรามายืนแบบตรงเรามายืนถ่ายรูปตรงนี้ป่ะเฮ้ย
เอาขอต่อเลย
เขาจะเป็นหมอดูให้ดูดวงต้นกล้าเองนะ
มันมันใช่ไหม เอ้ ย
ของคุณนี่มีความหวังมากเลยครับ มีเทพ
ไปดูไปดูกัน
เทพแห่ง เทพแห่งแสงมารอรับนะครับ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็โดนสายฟ้าช็อตตายหัน
ตีนนะครับ
โอ้โหและหลังจากนั้นคุณบ้านคุณก็โดนฟ้าผ่าครับฟ้าผ่า
โอ้ยมันแช่งอะไรเนี่ยแช่งกัน
ใช่
แข่งโคตรเลย
แช่งลูกขมัน
โอ้ยแล้วคุณก็ได้เชียดแพ็กมาแต่ในขณะเดียวกันครับ คุณก็มีฝีออกมาจากนี่ครับ ฝี คุณก็มีฝีออกมาจากเธอ
มัน
มันซิกแพค
ดูนะครับดูนะครับ เนี่ยซิกแพค
มาฝีอะไรล่ะนี่ก็พูดเสียของ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีฝีครับ
ฝีอีกแล้ว
เออ
และต่อจากนั้นนะครับ คุณก็จะโดนเยอะขนาด แล้วไปเจอกับสิงโตพันเหี้ย
หาคนเดียวใช่มึงเนี่ย
อืมเออ
อ่าคนเดียว
มุกมุกมุกอ๋อมุกแป๊กนะมุกแป๊กมุกแป๊ก
อ่ะมุกมุกมุก
แปลกมากแปลกโคตร
จ่ายค่าครูดิ
แต่เข้าครัวเข้า
ๆค่า
เออ
ครัวเข้าครัว
ครูค่าครูค่าครู
อืมจ่ายไปเลย
พ้องดิการครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยจ่ายมา มาต่อไปของเขาจะเป็นคนดูดวงให้แกเองมา
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวพ่อ
เกิดเริ่ม เออเออเออ
โอ้สองครับสองครับโปรดใช้จินตนาการในการชม
เออเออ
อยากจะมาวะ
เออเฮ้ย
เอานะแล้วพวกนี้ก็ไม่รู้เอาเอาไปคืนคืนวาง
ปลาเก๋า
ไอ้ไอ้นายไอ้นายเริ่มใหม่เลย
ไว้วางไว้
อ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มามา ออกมาเก็บเก็บคืน
โปรดใช้
เฮ้ย
เก็บคืน
จินตนาการในการรับชม
เก็บคืนเขาจะพูดหรอกเขาจะพูดไป
ร้านนี้เป็นร้านขายปลาเก๋าเลยล่ะปลาเก๋า
อันนี้ร้านนี้เป็นร้านขายกระเป๋านะครับ
ปลาเก๋า
ก็
เออจะมาเกาอะไรล่ะมาเกาใส่เหล็กยังไงล่ะ
เราได้ เราเราได้แค่ไอ้มาหลอยตอนที่เขาปิดร้านอยู่นะครับ
กล้วยกล้วย
ถ้าเขาเปิดร้านเราไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเปิด
อะไรเนี่ย
มากวนร้านเขาได้นะครับ
เราต้องหนีอย่างรวดเร็วครับ ไม่งั้นเราจะจบเหตุเลยครับ
ใช่ครับนะครับ ก็เรา
เฮ้ยไม่กินน้ำมา
ควรที่จะ
ที่คอมเล็ก
โปรดใช้จินตนาการในการรับชม
เออเราไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอมเพล็กซ์ของเรานะครับไป
เย
ขอนแก่นครับอำเภอเมืองตำบลในเมืองอ่ะเย้.
้ เย้